ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นภาพนี้นะครับ แต่ที่วิสารออโต้คาร์นะครับ เวลาทำความสะอาดรถก็คือทำแบบนี้ทำอย่างนี้ทำไมก็คือให้รถมีความใกล้เคียงความเป็นป้ายแดงมากที่สุดนะ ทีนี้เราก็จะมาเห็นด้วยว่าโครงสร้างต่างๆของตัวรถนะครับ เช่นรูน็อตที่อยู่ด้านใต้ถ้ามีสนิมขึ้นเนี่ยเฮ้ยจมน้ำมาหรือเปล่า แต่ถ้าใสๆอย่างเงี้ยอันนี้คือถูกต้องเลย แต่เราก็มีการตรวจสอบตอนซื้อเข้าเนาะเรื่องจมน้ำเรื่องอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเราไม่รับรถอย่างนั้นเข้ามานะครับ ทีนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้าง อันนี้ผมอยากให้ดูตรงนี้ บางคนคิดว่าแอร์ที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยแอร์ราวใช่ไหมตอนนี้ไม่เห็นแล้วเนาะแต่นี่มันมีท่อแอร์อยู่เห็นปะ ตอนแรกหลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าแอร์มันมาจากข้างหน้านู่น มาจากตรงวิทยุใช่ปะ เนี่ยแล้วก็วิ่งมานะที่แอร์ราวด้านบนนะ ไม่ใช่นะครับ จริง ๆ แล้วแอร์อยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม หลายท่านที่เป็น FC Fortuner นะ เป็นแฟนคลับ Fortuner ตั้งแต่รุ่นแรก สมัยแรกเนี่ย Fortuner จะเห็นเลยมันมีช่องแอร์ออกจากตรงนี้ใช่ป่ะ ทุกวันนี้แอร์มันอยู่ที่เดิมครับ ก็คือมันอยู่ตรงนี้แหละ แต่เขาแค่ต่อท่อเห็นไหมนี่ ต่อเอาท่อแอร์นี่โอ้วิ่งไป ไปออกแล้วก็ออกมาเป็นแอร์เราให้เราใช้งานนะครับ นี่นะ นี่ก็คือได้เห็นกลไกนะว่าแนวคิดนะครับ ตอนที่เขาประกอบรถเนี่ยเขาทำอะไรยังไงถูกไหมและเนี่ยก็จะมีประโยชน์ด้วยก็คืออย่างที่ผมแจ้งเลย มันช่วยให้เราตรวจสอบรถได้ว่าสภาพที่แท้จริงของรถคันนี้เป็นยังไง และนี่ก็คือการทำความสะอาดนะครับ ก็คือเอาให้ใสเอาให้ใกล้เคียงกับรถป้ายแดงมากที่สุดนะครับ